แถวแถวพี่หมดเลยพี่
ไกลเลยอ่ะ ไปไปไป เออ เปลืองน้ำมันนะดิ <laughs> ถุงมือก็ไม่ได้เอามา อยู่อีกไกลพี่ เปลืองด้วยคันนี้ <laughs> Let's go เอาแล้วเดี๋ยววันนี้ไปรับแฟนนะเดี๋ยวลุง ครับพี่ นี่ก็อบรมด้วยกันนะ เราก็ชักจะหิวแล้วสิ วันนี้มาอบรมในหนีไฟ ไม่รู้เสียงไมค์เป็นยังไงนะ พี่จรันไปแล้ว ที่นี่คือใบหยกสกายนะ โรงแรมใบหยกก็อย่างที่เห็นนี่แหละนะ ติดติดบ้างโล่งๆบ้าง เหลือแต่โอกาสแต่จังหวะ ปรับโหมดฟูลดีกว่า เปล่าหรอกมันชินคันเร่ง จริงๆโหมดไอโหมด โหมด L เนี่ยง่ายสุดแล้วขับนะ อย่าเลี้ยวอีกนะ ขอบคุณครับ เราต้องชิด ชิดซ้ายนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปที่ เอ่อ สีย่าน เขียวแล้วนี่หว่า รอรอรอ เอ่อวิ่งเอ่อ เรียกว่าไงอะ ถนนศรีอยุธยา รถเก๋งพยายามที่จะออกขวา โอ้โหเสียงโคตรลั่น เสียงมันเล้าจริงๆว่ะ นี่รถตูอายเลยนะเนี่ย ระวังนะเด็กๆ ก็นานแค่ไหนแล้วนะไม่ได้วิ่งมาเส้นนี้ ระวังหน่อยแล้วกัน อ่า สังเกตว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ ไม่ต้องสังเกตนะหมายถึงว่าเออรถนี่แหละนะ แต่ช่วงเช้านี่หนักเลย แต่ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ แท็กซี่มาเร็ว ขอไปหน่อยด้า เร่งได้นิดหน่อย ออกขวาไป อาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะ พูดถึงเนื้อหาอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้โหพระสงฆ์ ดูรถสิ ทำไมมันติดแน่นเช่นนี้ล่ะ ZX6R อย่างเราจะไปได้ง่ายหรือไม่ เราจะมารุ้นกัน ระวังรถเปลี่ยนเลนเลย เฮ้ยฉันลงเกียร์หนึ่งรอไว้ดีกว่า ขับโหมด L มาหนึ่งวัน พอมาขับโหมด F แล้ว มือ มือไม่ชินคันเร่งซะงั้น มันคนละคันจริงๆนะเนี่ยรถเนี่ย มันคนละคันใช่ไหม ใจเย็นใจเย็น แคบยังไม่แคบนะไม่แคบนะไปต่อครับไปต่อ เจ เอฟ หรือเปล่าวะผู้หญิงตัวใหญ่ ไม่แน่ เอาไปเปล่า เอาไป พอไม่มีภรรยาซ้อนนะรู้สึกว่ารถมันก็ด้างไปเลยนะ เออ เพราะว่าผมเติมลมมาค่อนข้างจะแข็งนะครับ ก็แข็งกว่า มาตรฐานของยางอยู่ที่สองเบอร์นะ สองบาร์สองอะไรเงี้ย ผมไปออกหลังรถ รถกระบะดีกว่า ก่อนออกตรวจสอบดีๆน่านมันต้องมี ของมันต้องมี ไม่มีไม่ได้ <laughs> หมายถึงว่ามีรถที่มันมาจากทางตรงอะนะ ระลึกไว้เสมอเลยว่ามันจะมี เอาจริงๆก็ไม่ได้ขับยากนะ ZX6R เดี๋ยวเราก็ชินครับ รถไม่มีถุงมือ <laughs> ขับขี่ปลอดภัยยังไงเนี่ย ลืมนะครับลืม ไม่ได้ลืมที่ทำงานนะลืมที่บ้านเลยแหละ ดูซิเขาจะเลื่อนหรือเปล่า ก็คงไม่เลื่อนหรอก นะเลื่อนไปแค่นั้น ผมไม่ไปแทรกนะตรงนั้นน่ะ ใครจะไปก็ไป ฉันไม่ไปอ่ะ ฉันจะเลี้ยวขวา เตรียมแล้วนะ เออไฟเขียวแล้วนะ ไม่ต้องรีบนะเจ๊นะ โอ้ย มันไม่ชินคันเร่งหรือว่าเราไม่มีถุงมือวะ ไม่รู้สิ ผมขับรถทุกครั้งก็มีถุงมือนะครับ ขวาเคลียร์ โรงพยาบาลรถติด เนินเยอะแยะ จอดแล้วจอดแล้ว เสียงแท็กซี่แล้วนะอ๋อจริงดิ มันก็สี่สูบเรียงเหมือนเรานี่หว่า สี่สูบแถวเรียง อินไลน์ ตรงเนี้ยนะติดมาหันเลยบอกเลย สวนก็มาติดก็มี ฟอร์จูเนอร์ออกไหมอ่าไม่ออกฉันออกนะ เล็กซัสเหรอเนี่ย โอ้โห คุณพระคุณเจ้า ทุกวันนี้รู้สึกว่าเราใช้เบรกหน้าเยอะขึ้นนะ การขับรถเรามันเปลี่ยนไปหรือเปล่า ซ้ายไหม อ่ะซ้ายก็ซ้ายนะ ขอไปนะพี่ชาย ใจเย็นใจเย็น เลี้ยวเข้าโรงพยาบาลแล้วหนึ่งคัน โหวินมอไซค์นี่จอดตรงนี้เลยวะ ช่องของคนวะ ควรไปไหมเรา มันก็ได้นะ แต่ระวังหน่อยแล้วกัน ไม่ลงนะไม่ลงนะ ไม่ลงนะสวยไป ระวังแค่คนลงอะไรไม่มีอะไรหรอก คันนี้จะเลี้ยวเลี้ยวเปล่า ใช่ทางเข้าปะ อ๋อนี่มันทางออกนี่หว่า อ่ะยังไงทีนี้ รอครับรอไม่เป็นไร เขาขอไฟมาแล้ว เอ้า <laughs> จะตัดเข้าแล้วมั้ง หรือจะสวนเลนวะไม่รู้เหมือนกัน พี่ชายฉันขอไปหน่อย ใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าไหลลงมานะ สถานการณ์ค่อนข้างที่จะ หน้าสิวหน้าขวานสักหน่อยหนึ่งสำหรับ การเดินทางครั้งนี้ เต็มไปด้วยรถรานะ ทั้งรถทั้งรานะครับขึ้นตามขนมปัง วันนี้เราจะต้องเติมน้ำมันไหม ไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวดูก่อน ถ้ากลับถึง ถ้าก่อนถึงปั๊มน้ำมันแล้วมันเหลือสองขีดนั่นแหละผมจะเติม ตรงนี้ผมจอดรอเลย รอดีไหมอ่ะไม่รอแล้วกัน ขอไปเด้อไอเด้อ ผู้หญิงหรือผู้ชายวะไม่รู้เหมือนกัน ตูจอดรอ เพราะเราจะเข้าซ้าย ตรงนี้ไปทางไหนวะ เขียวละ เอางี้นะถ้าเราเลี้ยวขวาไม่ได้เราเราจะตรง แต่ที่แน่ๆเราให้สัญญาณก่อนนะ ก็ ดูว่า เขาจะให้หรือเปล่า ไม่ได้วะผมไม่ควรไปตัดหน้าเขา แท็กซี่ว่าไงอะ เอากับเราไหม ไปกับเราไหมเลี้ยวขวาเนี่ย ชิบหายแล้วฮะ ไฟแดงเถอะ please ฉันจะโดนสอยดาก เหยียบไม่ได้แล้ววะติดหมดเลย ข้างหลังหนึ่ง เหยียบได้ไหมพี่ เหยียบได้ไหมเหยียบมาเหยียบมา แม่งแดงอะดิ เปิดงี้เลยเหรอ ทำไมเปิดไฟแบบนี้ เอ้ย เอาฮาใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยแคมรี่เครื่องสามพันว่ะ
ไม่ลงกระดาษ
จริงปะเนี่ย ที่นี่เป็นแยกสวรรคโลก Let's go จอดยังจอดยังโอ้โหตายหาละ ไม่ได้วะต้องตรง พี่ชายขอไปนะ ขอบคุณครับ หลังซ้ายเคลียร์ไป นี่แหละกระจก ปลอดภัยที่สุดแล้ว สามเก้าหกเก้า หลังโล่งไป นี่แอคคอร์ดนี่ว่ะแอคคอร์ดหัวฉีด แอคคอร์ดหัวฉีด อี เอ็กซ์ ไอ นะฮะเป็นรหัสที่ใช้ในรถหัวฉีด ในยุคแรกๆที่จะบอกว่า <laughs> คันนี้รถหัวฉีดนะ ข้ามปะวะ ไม่มีผ่าน เฮ้ยระวังระวังระวัง โบกเราป่ะ อ่าเขาโบกแล้วเขาบอกรีบไปเว้ยรถจะออก ผมว่าผมได้เติมแน่น้ำมันนะ แซดพันนี่หว่า แซดพันจะมีท้ายไฟท้ายที่เหมือนกับ อ่า ZX-6R นะ และเหมือนกับ ZX-26R ด้วย สามสิบสี่ วันนี้เรามาอบรมก็ เกือบจะเสร็จสิ้นแล้วแหละเหลืออีกวันหนึ่ง ซึ่งก็คือพรุ่งนี้ เป็นภาคปฏิบัติที่ซ้อม ใช้ทางหนีไฟ ค่อยมาดูกัน แต่ผมไม่ได้ถ่ายอะไรนะ เพราะนั่นเป็นเรื่องของอบรม โอ้ ที่นี่ ช่างคลึกครื้นยิ่งนัก รถเริ่มเยอะแล้วเยอะตั้งแต่ตลาดแล้ว เพราะฉะนั้นเส้นนี้จะขับเร็วไม่ได้นะ อ๋อมาเมื่อไหร่ฉันตกใจ เราก็ไม่ได้ดูเขานะไม่รู้เขามาเมื่อไหร่ ใครแย่ใครไม่สำคัญฮะแต่ควรจะดูให้หมด ว่าปลอดภัยไหม Let's go. สี่สิบสอง ใจเย็นด้า เลี้ยวซ้ายแล้วหนึ่งวะ เลี้ยวขวา สอง ระวังระวังมอไซค์ข้ามเลนแล้ว วันนี้มันโล่งๆหน่อยนะ ยี่สิบเจ็ดวินาที เหลือๆครับแต่ไอ้ข้างหน้านี่มันคืออะไรวะ โอ้โหพระสงฆ์ ให้ตายสิ เคลียร์ไหมเคลียร์นะ ดูไฟละ โอเคจอดไหนดีวะ ออกได้เปล่า ประมาณนี้ ได้ปะวะ ไม่น่าจะออกได้วะ ถอยให้เขาดีๆดีกว่า ได้อยู่ ต้องดูด้วยนะว่าเขาถอยได้ไหม เออได้อยู่ อ่า เอาละไปรับภรรยาดีกว่า นกกาเหว่าร้อง ไว้เจอกัน